สวัสดีครับ เล่าเรื่องพระวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสระบุรี อยู่ที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีนะครับ พา ทุกท่านมากราบขอพร พระพุทธรัชสุวรรณมงคล หรือพระพุทธรูปทองคำหรือหลวงพ่อทองคำแห่งวัดพะเยาตำบลศาลารีไทย อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ก่อนอื่นต้องกล่าวความเป็นมาคร่าวๆของวัดพะเยาก่อนนะฮะสักเล็กน้อย วัดพะเยาเป็นวัดลาดอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก อยู่ที่ตำบลศาลารีไทย อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี โดยที่ชาวบ้านที่บ้านพะเยาเนี่ยเชื่อกันว่าบรรพบุรุษของตนได้อพยพมาจากทางเหนือ คราวเดียวกับที่ชาวเชียงแสนที่อพยพมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งในกรุงรัตนโกสินทร์เรา และสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้จนทุกวันนี้ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ อีกทั้งสำเนียงภาษาในการพูดแบบเมืองเหนือ หรือที่เรารู้จักว่าคือภาษายวน ก่อนอื่นที่จะกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปทองคำขออนุญาตกล่าวถึงเส้นทางการเดินทางมาก่อนเลยว่า หากท่านมีความประสงค์จะเดินทางมากราบขอพร พระพุทธรูปทองคำหรือหลวงพ่อทองคำคือ เดินทางนะครับออกสะดวกที่สุดคือออกเส้นบายพาสสระบุรีนะฮะผ่านเส้นบายพาสเข้าสู่ตัวอำเภอเสาไห้ ถึงอำเภอเสาไห้สี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายจะไปป๊อกแป๊กเราเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวามาก็จะเจอทาง มาถึงสามแยก เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็จะมีป้ายบอกว่านิดเดียวครับวัดพะเยาซึ่งตรงนั้นจะเป็นเป็นเขตตำบลศาลาลีไทยอำเภอเสาไห้ ทีนี้สำหรับความเป็นมาของพระพุทธรูปทองคำองค์นี้เนี่ย คาดว่าเดิมทีเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งในเขตจังหวัด พระนครศรีอยุธยาอยู่ที่อำเภออุทัยความเกี่ยวเนื่องเนี่ยต้อง เล่าไปถึงในส่วนที่ เกิดศึกสงครามในช่วงกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี คือโดยองค์พระพุทธรูปทองคำเนี่ยเดิมเป็นพระลงรักพอกปูนไว้ทั้งองค์สันนิษฐานว่าเป็นน่าจะเป็นพระพุทธรูป ที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายและแรกเริ่มคงจะอยู่ประดิษฐานอยู่ในวัดแถบชานเมืองหลวง และเข้าใจกันว่าชาวบ้านน่าจะกลัวหรือเกรงว่าพม่าข้าศึกที่มาตีกรุงศรีอยุธยาราชธานีจะทำลายพระพุทธรูปองค์นี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในยามศึกสงครามเนี่ยเป็นที่น่าชื่นชม ในความเคารพความศรัทธาของชาวบ้านซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน นับถือศาสนาพุทธ ในยามศึกสงครามแล้วเป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงครอบครัวแล้วก็ยังเป็นห่วงพระพุทธรูปว่า น่าจะโดนทำลาย จึงได้ร่วมกันทำการพอกปูนไว้เพื่อปิดบังไม่ให้เห็นองค์จริงว่าด้านในเนี่ยเป็นโลหะทองคำ จนประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ชาวบ้านศาลารีไทยหมู่ที่สามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ก็ได้เริ่มสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นชื่อว่าอุทิศสโมสร จึงได้พากันเนี่ยไปเชิญอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำองค์นี้เนี่ยมาจากวัดร้างแห่งเนี้ยที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อมาประดิษฐานไว้ณสำนักสงฆ์แห่งนี้ ซึ่งต่อมาก็คือวัดอุทิศสโมสรทำให้รู้เลยว่าความเป็นมาของสำนักสงฆ์และกลายมาเป็นวัดเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณโบราณมีมาตั้งแต่สมัย ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ชาวบ้านแถบวัดอุทิศสโมสรประสบปัญหาขาดแคลนน้ำก็คือฝนแล้งฮะก็พากันอพยพหนีภัยธรรมชาติเนี่ยทำให้วัดอุทิศสโมสรแห่งนี้กลายเป็นวัดร้างอีก และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ชาวบ้านวัดพะเยาอ่ะนะฮะอันนี้อันนี้จะเข้าสู่กำลังจะคุยให้ฟังถึงวัดพะเยาแล้วนะฮะ ก็มีความต้องการอยากได้พระประธานในโบสถ์องค์ใหม่เนื่องจากองค์เดิมเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็ก จึงพร้อมใจกันไปเชิญพระพุทธรูปองค์เนี้ย จากวัดอุทิศสโมสรซึ่งเป็นวัดร้างนะฮะมาไว้ที่วัดพะเยา และในปีนะฮะตรงนี้สำคัญคือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ชาวบ้านพะเยาได้ช่วยกันกระเทาะปูนที่พ่อองค์พระออก ทั้งหมด ตามคำแนะนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพวิมลโมลีซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีคือท่านเนี่ยเดินทางมาที่วัดพะเยา นะฮะแล้วก็เห็นว่ามีรอยกระเทาะของปูน ปรากฏว่าก็พบว่าองค์พระด้านในเนี่ย เป็นเนื้อโลหะทั้งองค์ ซึ่งในห้วงเวลาใกล้เคียงกันทางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะฮะที่ที่กรุงเทพนะฮะก็มีพระพุทธรูปทองคำคือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร เช่นเดียวกันนะแต่จะเป็นองค์ใหญ่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครเคยไปที่วัดไตรมิตรจะเห็นด้านอาจารย์ปรีดาวีรสวัสดิ์ขออนุญาตเอ่ยนามอดีตอาจารย์โรงเรียนวัดไตรมิตรจึงได้เชิญเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรในขณะนั้นเนี่ยมาที่วัดพะเยาเพื่อมาทำการตรวจสอบเพื่อมาพิสูจน์มาวิเคราะห์ก็พบว่าพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ที่อยู่ที่วัดพะเยาเนี่ยมีสัดส่วนของโลหะทองคำถึงร้อยละเจ็ดสิบหรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านก็จึงพากันเรียกพระพุทธรูปองค์นี้หลังจากที่ กระเทาะปูนออกเห็นเป็นโลหะด้านในพบว่าเป็นทองคำว่าหลวงพ่อทองคำหรือพระพุทธรูปทองคำพุทธลักษณะของท่านคือหน้าตักกว้างหนึ่งร้อยสิบเซนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนปัจจุบันประดิษฐานในวิหารจตุรมุขอย่างสวยงามอยู่ที่วัดพะเยาซึ่งเป็นศูนย์รวมความศรัทธาคู่บ้านคู่เมืองของชาวสระบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก หรือสมเด็จพระสังฆราชองค์กร ได้ถวายนามพระพุทธรูปทองคำหรือหลวงพ่อทองคำของวัดพะเยาแห่งนี้ว่า พระพุทธรัชสุวรรณมงคล พร้อมทั้งนี้ ทางวัดได้เททองหล่อองค์พระพุทธรูปทองคำจำลองขึ้น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมากราบนมัสการขอพรปิดทองที่องค์จำลองได้ เวลาท่านเดินทางมาที่วัดพะเยานะฮะ เมื่อเข้าสู่บริเวณวัดจะเห็นวิหารจตุรมุขสวยงาม ด้านซ้ายมือฮะหลังจากที่จอดรถจอดลากันแล้ว ด้านซ้ายมือจะเป็นอาคารชั้นเดียวนะฮะเป็นประตูเหล็ก ตรงนั้นจะประดิษฐานองค์จำลอง สามารถจุดธูปจุดเทียน ปิดทองไหว้ได้ และขวามือเดินขึ้นบันไดไปจะเป็นวิหารจตุรมุข หลวงพ่อทองคำหรือพระพุทธรูปทองคำอยู่ในกระจกนิรภัยนะฮะไม่ต้องห่วงถึงความเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากเป็นโลหะที่มีคุณค่าเป็นพระพุทธรูปทองคำและเป็นพระพุทธรูปทององค์สำคัญของจังหวัดสระบุรี ถึงตอนนี้แล้ว ในสภาวะการเช่นนี้ในสถานการณ์เช่นนี้ มีโอกาสมาทางจังหวัดสระบุรีหรือตั้งใจมามากราบขอพรท่านนะครับ ชื่อท่านเป็นมงคลและสิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่ง ที่ผมสอบถามจาก ชาวบ้านนะฮะต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าใครมากราบที่วัดพะเยาเนี่ยจะเห็นจะมีแต่ขออนุญาตใช้คำว่าสวสูงวัยท่านนะครับเป็นคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้า ทำงานแบบชาวบ้านไม่ได้หวังผลตอบแทนมาบริการมีน้ำท่าให้ดื่มคุยเชื้อเชิญให้ศีลให้พรลูกหลานให้โชคดีมีชัยมาก็โชคดีกลับไปก็มีชัยและที่สำคัญอย่าลืมนะครับ องค์พระพุทธรูปทองคำถือว่าเป็นนิรันตรายอย่างหนึ่งคือท่านรอดปลอดภัยจากศึกสงครามตั้งแต่สมัยอยุธยา ประกอบกับความเชื่อความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ของชาวบ้าน ทำให้วันนี้เรามีองค์พระพุทธรูปทองคำหรือพระพุทธรัชสุวรรณมงคลให้เราได้กราบไหว้ขอพรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสระบุรีและชาวไทย มีโอกาสมากราบขอพรท่านกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม Subscribe ช่วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอความปลอดภัย ขอความปลอดโรค ขอความโชคดีเป็นของทุกท่าน ทุกคนเทอญ